เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆแล้วมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota อัลตีส ครับปี 2012 ครับปี 2012 ขายเพียง 69,999 บาทครับเลขสวยๆราคาหลักหมื่นครับราคาใกล้เคียงกับมอเตอร์ไซค์เลยราคา PCX นะครับ ครับใช้งานเดินทางไกลครับพักกลางจังหวัดได้สบาย เกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายสะดวกใช้น้ำมันล้วนสีสันสวยรอบคันแม็กแท้โตโยต้า ช่วงล่างดี ภายในสมบูรณ์ไม่ชำรุดไม่ทรุดโทรมเบาะไม่ขาด เบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน ห้องเครื่องก็เดิมๆครับ มีเปื้อนบ้างอะไรบ้างตะเข็บดีบอดี้ดีรูน็อตยังกลมไม่มีรอยชนหนัก เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับไปดูทดลองขับกันก่อน 69,999 บาทเครื่อง 1,600 ซีซี สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ